เอาละครับตอนนี้ครับการแข่งขันกำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะครับเอเลี่ยนบุกจากขวาไป
นู่นน่ะนู่นน่ะ เออเอาเอาร่มมาให้หน่อย
ซ้ายครับในเสื้อสีส้มครับในขณะที่เทศบาลตำบลวังหงส์ครับซ้ายไปขวาในเสื้อสีน้ำเงินครับ
thank you น้องๆข้างๆครับ เออยกยกร่มมาให้เพื่อนด้วยนะ
เริ่มครับ เอาละครับ ยังคงเป็นครึ่งละสิบสองอยู่นะครับสำหรับการแข่งขันในรอบแปดทีมสุดท้ายครับหรือว่ารอบที่สองครับอู้ยเต็มหน้าไหวไหมไหวไหวอยู่นะอ่าโอเคไม่เป็นไรครับ ทุ่มผิด อันนี้ทุ่มผิดอีกฝั่งได้ทุ่มบอลนะครับอ่าขอบอกเลยไม่เหมือนยูแปดนะครับ ไปต่อครับ ฟาวครับ ใน เอาเป็นโอ้โหเป็นเป็นฟรีคิกของ วังหงส์นะครับ นี่ครับ เตะขึ้นมาครับ นี่ครับโหม่งเข้าไปครับเดี๋ยวมาดูว่าเอเลี่ยนครับจะไปยังไงแต่ต้องบอกว่าก็เจอศึกหนักนะครับมาเจอกับ วังหงส์นะครับ ตอนนี้ก็เหลือหกคู่สุดท้ายในสนามนี้นะครับเราก็จะได้บทสรุปทั้งหมดแล้วนะครับของ การแข่งขันนะครับ ไปแล้วครับยิงติดนะครับ เตะมุมนะครับ นี่ครับ ไปต่อครับเอาจับบอลได้ครับไปครับ ลุยต่อครับ นี่ครับ ไปต่อไปต่อไปแล้วครับเอเลี่ยน เอเลี่ยนจะทำอย่างไรครับน้องคนดีครับเตะเข้าไปครับ ไปไม่ทันครับออกข้างครับ ทุ่มบอล ทุ่มบอลมา ลุยต่อครับ นี่ครับ เอาละครับต่อบอลกันไปมาครับตอนนี้ นี่เป็นรอบแปดที่สุดท้ายนะครับในรุ่น ยู สิบสี่ นะครับ จับบอลได้เตะขึ้นมาครับ หวดเข้าไปครับ แล้วก็ต้องขอแจ้งนะครับสำหรับใครเพื่อเพิ่งเปิดมาดูBEWZONEนะครับ ที่อยากจะทราบในเรื่องของแชมป์นะครับในรุ่น ยู สิบ และ ยู สิบสอง นะครับก็ปรากฏว่าแชมป์ในรุ่น ยู สิบ นะครับตกเป็นของวันใหม่ เอ็กซ์ สิงห์ชัยครับรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งครับก็คือทีม แพร่ทำรงวิทย์นะครับส่วน ยู สิบสอง นะครับแชมป์ตกเป็นของทีมแพร่ เอฟ ซี ครับแล้วก็รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งครับก็คือทีม เวียงโกไสวอริเออร์นะครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับทีมที่ได้รับรางวัลนะครับส่วนทีมที่พลาดหวานไปก็ไม่ต้องเสียใจครับเอาไว้สู้กันใหม่ครับในรายการต่อไปก็เป็นกำลังใจให้นะครับ มาชมกันต่อครับ เอเลี่ยนครับเอเลี่ยนจะไปต่อได้หรือเปล่าติดนะครับเอาแต่ยังครองบอลได้อยู่ครับสำหรับเอเลี่ยน แย่งบอลกลับมาได้ครับน้องบัสครับส่งมานี่ครับหวดเข้าไปครับไปให้กับน้ำเงิน น้ำเงินขืนหลังมา เอาแล้วดักได้ครับเอเลี่ยนโอ้โห ฟาวครับเป็นฟาวของท่าข้ามนะครับอ้าวไม่ใช่ วังหงโอ้วังหงครับวังหง อ้าวโดนไปเหลืองไปครับไปเสียบอันตรายนะครับ นี่ครับก็น่าจะเป็นเบอร์สิบห้านะครับเบอร์สกูนี้ที่ไปเสียบนะครับ โอ้เจ็บครับ ไหวหรือเปล่าโอ้เจ็บแล้วต้องปฐมพยาบาลก่อนแล้วครับ นี่ครับการแข่งขันใน คู่นี้นะครับก็ชนะจะได้เข้าสู่รอบรองชนะเลิศนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ เอาละครับ จะได้เตะฟรีคิกขึ้นมานะครับ ไปต่อครับนี่ครับเตะขึ้นมาครับผ่านไปครับออกหลัง อย่าไปทีนะครับก็การรับชมการถ่ายทอดสดนะครับก็สามารถติดตามการถ่ายทอดสดสนามหนึ่งได้นะครับผ่านช่องทางสองช่องทางด้วยกันนะครับทั้งทาง Facebook PKP Sport แล้วก็ Facebook ของ BEWZONE Channel นะครับสะดวกช่องทางไหนก็ติดตามรับชมได้นะครับ ออกนะครับ ไปต่อครับ ทุ่มบอลมา นี่ครับต่อบอลมาครับ ลุยต่อครับ ทุ่มบอลครับทุ่มบอลมา ลุยต่อครับ ออก ไปต่อครับนี่ครับเอเลี่ยนครับ จับบอลได้ เอาละครับ เล่นต่อครับเล่นต่อ ไปครับ นี่ครับ ส่งมาลุยต่อวังหง ออก ทุ่มบอลครับ ทุ่มบอลมา รับบอลไว้ได้ครับ เตะขึ้นมาครับ ไปแล้วเย่ไปเย่เย่โอ้โหชนเสาโอ้โห นิดเดียวน่าเสียดายครับเอเลี่ยน เอาไปต่อครับน้ำเงินเปิดไปโดนหัวทิ้ง คืนหลังครับ น้องแคมครับส่งมา ออกครับ ทุ่มบอลครับ ประวาน ไปต่อครับเย่งติดเซฟครับเอาเริ่มบุกบ้างแล้วครับสำหรับเอเลี่ยนครับเริ่มบุกแล้วนะครับ วังหงจะประมาทก็ไม่ได้นะครับ เกี่ยวบอลไป ไปต่อครับ อ้าวฟาว ไปกระแทกนะครับ เอาละครับไปต่อครับประวาน เตะขึ้นมาครับ เอาทำยังไงเอาโอ้โห นี่ครับ จับบอล ลุยต่อครับหวดเข้าไปนี่ครับเอาอุ้ยเอาไปต่อครับวังหงน้องบัส เอาคนดี น้องคนดีครับ ลุยต่อครับเตะขึ้นไปติดนะครับ สมาร์ท ไปต่อน้องกัสนะครับติดน้องคนดี ลุยต่อครับไปแล้วน้ำเงินน้ำเงินเอาลื่นไปครับน้ำเงินไปต่อคือหลัง กีนอนส่งมาที่น้องบัส แล้วก็ไปที่กัส ติดครับเอาเข้าทางไปแล้วไปแล้วครับเบอร์ยี่สิบเจ็ดนะครับน้องอาร์มครับเย่ไปเย่เย่ติดเซฟ น้องแคม เตะมุมครับ เอเลี่ยน เปิดขึ้นมาใบในโมงครับ ออก ทุ่มบอลครับทุ่มบอลมา เกี่ยวไว้ได้ครับ ไปต่อครับคืนหลัง น้องจีนอนติดครับออกข้างได้ทุ่มบอลต่อ ทุ่มบอลมา ออกครับ ทุ่มบอลครับไปต่อ เตะขึ้นไปครับเกี่ยวไว้ได้ครับลุยต่อลุยต่อออก เอาละครับเตะมุมครับ เตะมุมขึ้นมาไม่ได้โมงครับ ไปต่อครับ นี่ครับ น้ำเงิน ไปครับน้ำเงินน้ำเงินยิงออกหลัง เอาเอาบอลมาเลยครับบอลมาเลยโอเค ตอนนี้ยังทำอะไรกันไม่ได้นะครับยังศูนย์ศูนย์อยู่ครับแต่ว่าลูกเกมนี่ก็รู้สึกว่าเอเลี่ยนก็มีโอกาสลุ้นครับขณะที่วังหงนี่ก็บุกบุกตลอดเลยบุกตลอดนะครับเรียกว่าปีจังหวัดได้บุกตลอดเลยอ้าวได้ฟาวครับสำหรับเอเลี่ยนครับ เอาละครับจะเตะฟรีคิกขึ้นมานะครับโดยนี่ครับน้องคนดี น้องคนดีครับ เตะขึ้นมาออกหลัง เอาบอลคู่ครับบอลคู่ นี่ครับบอลมาแล้วนะครับ ไปต่อครับ เอาทำอย่างไรน้ำเงิน น้ำเงินเอาคืนกลับไป เตะขึ้นมา เอา ไปต่อโอ้โห ฟาวใจเย็นๆอ้าโอเคนะครับ หมดเวลาสนามหนึ่งเวลาว่าถามอะไรกันไม่ได้ครับสวนกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ ระหว่างวังหงกับเอเลี่ยนครับ แล้วก็รายการดีๆแบบนี้นะครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะครับ ต้องขอบคุณ การกีฬาแห่งประเทศไทยกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดแพร่แล้วก็รวมไปถึงสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดแพร่ครับโดยคุณชนาทิพย์สุภัสสิรินายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดแพร่นะครับเอาละครับไปชมกันต่อนะครับ นี่ครับคู่นี้ครับก็เรียกว่าต้องติดตามกันเลยครับว่า ทีมไหนจะได้ตั๋วเข้าสู่รอบรองชนะเลิศครับ บัส สมาร์ท จะแย่งบอลครับเอเลี่ยนน้องมิว นี่ครับประวาน กับฟังนะครับเอเลี่ยนบุกจากซ้ายไปขวานะครับ ในเสื้อสีส้มนะครับ ในขณะที่ วังหงนะครับขวาไปซ้ายเสื้อน้ำเงิน ไปต่อครับ มาที่น้องแคมป์ครับ เอาจับบอลไม่ติดครับออกข้างไปมงไปทีหนึ่ง ลุยต่อครับลุยต่อครับนี่ครับเอเลี่ยน เอเลี่ยนมาบุกสนามกีฬาอบจแพร่ครับ วันนี้ ไปต่อครับเตะขึ้นมาครับ ก็ออกหลังไปเลยครับเอาละครับไปต่อครับสำหรับเอเลี่ยนครับ นี่ครับน้องคนดี เตะขึ้นมาครับนี่ครับอดเข้าไปครับเอาละครับ ไปแล้วครับน้ำเงิน น้ำเงิน แล้วก็ไปเข้าด้านหลังครับได้ฟาวล์ครับ เอาละครับไปต่อครับ เตะขึ้นมาก็ปัดบอลไม่ได้ได้โมงครับแล้วก็รับบอลครับ เตะขึ้นมาครับ ไปแล้วเอาเอเลียบุกแล้วครับเอเลียบุกแล้วเอาแย่งบอลได้ครับ วังหงไปต่อ เตะขึ้นมาครับมงไปทีหนึ่ง ไปต่อครับนี่ครับต่อบอลมา เอาถามอย่างไรลุยแล้วครับลุยแล้วครับ เอา เคลียร์ออกมาได้ไปต่อครับวิ่งโอ้โหพยายามวิ่งสุดชีวิตเลยครับน้องช็อกเกอร์นะครับ ช็อกเกอร์ จ่ายมาไปต่อไปได้หรือเปล่าเล่นโดนขวางครับโอ้โหแล้วก็หัวทิ้งไปได้ครับประวาน คือหลังน้องคนดี ไปต่อต่อบอลมาไปแล้วครับไปแล้วครับวังหงเย่ไม่เย่ง เย่งเอาแล้วครับโอ้โห หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโดยหมายเลขยี่สิบสามน้ำเงินครับจากวังหงครับ หนึ่งศูนย์ ไปกันต่อครับท่านผู้ชม เอเลี่ยนครับเตะขึ้นหลังไปครับสำหรับน้องอาร์มนี่ครับไปต่อครับ ทำอย่างไรเอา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 ยังไงครับเอาระวังครับแม่ เรียกว่าตามไปกดดันเลยครับน้ำเงินครับเตะมุม วังหงนี่คือตามกดดันถึงที่เลยนะครับ เตะขึ้นมาครับ ไปในโมงครับเอาไปต่อครับเปิดไปเรียบร้อยเป็นหมายเลขสามสิบเอ็ดครับของวังหงครับสองประตูต่อศูนย์ ขออภัยครับขึ้นผิดเล็กน้อยนะโอเควัง ขออภัยครับใส่สกอร์ผิดครับเบลอเบลอไปหน่อยครับผู้บรรยายครับขออภัยครับ เอาละครับไปต่อครับ ลุยต่อครับอ้าวเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วโอ้โห เอาแล้วครับ ไปต่อครับเจ้าเอาลื่นเล็กน้อยครับน้ำเงิน เอาไปต่อครับติดครับโมงเข้าไปไปต่อน้องสมาร์ทยิงติดครับแล้วยังคงไปต่อครับสระวังหง เอาละครับเตะมุมครับ เตะมุมขึ้นมาเอายังไงยิงไม่ยิงคุกคลิกกันอยู่ยัง ไปต่อครับ เอาละครับ นี่ครับ หวดเข้าไป เอเลี่ยนครับ จับบอลได้ น้องซ็อกเกอร์ ฟาวได้ฟรีคิกครับเอเลี่ยน เตะขึ้นมาครับหวดเข้าไปครับ ออกครับ อ่าบอลมาแล้วครับ บอล มาแล้วครับ ฟุตบอลครับ ไปต่อครับ ไปครับ หรือต่อติดครับ เอาหวดเข้าไปจับบอลได้น้องคนดีเปิดไปจังหวะนี้โดนโมงครับ เอาละครับต่อบอลมาไปแล้วครับน้ำเงินเอาพลาดไปยังไงดีครับน้องน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินเอาไปไม่ได้ครับน้องคนดีเอาละครับจะแก้ไขสถานการณ์อย่างไรครับสำหรับเอเลี่ยน หวดเข้าไปครับ นี่ครับ เตะทิ้ง ทุ่มบอลครับ หวดเข้าไปโมงไปทีนึง ไปต่อครับนี่ครับเตะเข้าไปครับ ออกนะครับ ทุ่มบอลมา นี่ครับไปต่อครับ เอาติดครับ เอา อย่างไงดีครับตอนนี้ นี่ครับวังหงติดนะครับไปต่อครับ นี่ครับ จับบอลได้ เอาละครับเอเลี่ยลองยิงออกหลังนะครับ สำหรับในคู่ต่อไปนะครับรอบแปดทีมสุดท้ายขอให้เตรียมตัวเตรียมตัวความพร้อมที่ข้างสนามในเวลานี้ได้เลยนะครับ สนามที่หนึ่งครับโรงเรียนบ้านไผ่ล้อมกับโรงเรียนสาธิตเทศบาลบ้านเชตวันสนามที่สองรวมเพื่อนห้าสี่กับท่าข้ามวิทยาคมขอเชิญทั้งสี่ทีมเตรียมตัวความพร้อมที่ข้างสนามในเวลานี้ได้เลยครับ เอาละครับไปต่อครับ นี่ครับจับบอลได้ครับ โอ้โหประกบแซนด์วิชเลยครับ นี่ครับ น้องสมาร์ทครับส่งคืนหลังไปเปิดไปจังหวะนี้จับบอลได้เย่งมาเย่งเย่งแล้วก็เอา เข้าไหมครับเรียบร้อยข้ามเส้นไปแล้วนะครับเข้าประตูไปเรียบร้อยเป็นสามประตูต่อศูนย์ครับวังหงส์นำครับ เอาละครับรู้สึกจะเปลี่ยนโกนะครับเปลี่ยนผู้รักษาประตูนะครับ เอาละครับไปต่อครับ นี่ครับ ไปต่อครับ ถามยังไงเอาลากขึ้นไปนะครับช็อกเกอร์ไปไม่ได้ครับเอาแต่ได้อยู่ครับทางฝั่งของเอเลี่ยน เปิดไปครับจับบอลเอาจับบอลไม่ติดนะครับออกข้างครับ ไปต่อครับ เอาเตะขึ้นไปครับลุยต่อครับ ติดครับ เอาเอาอย่างไงดีครับเอาหวดเข้าไปครับเอาแล้วก็รับบอลไว้ได้ครับ เตะขึ้นมาครับ เกี่ยวบอลไป ไปต่อครับ หวดเข้าไปครับจังหวะนี้ นี่ครับทางฝั่งของ วังหงนะครับจับบอลครับ เอาอย่างไงดีครับแล้วก็ลงไป ได้ฟาวครับ กอดฟรีคิกนะครับ ก็ ตอนนี้ทั้งสองทีก็พร้อมกันแล้วนะฮะอ่านะครับเดี๋ยวมาตอนนี้เรียกว่าคู่ต่อไป รอที่ข้างสนามแล้วนะครับอ่าขอบคุณที่ให้ความร่วมมือนะครับ ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือนะครับตอนนี้มันรอแล้วครับ เอาละครับฟรีคิกครับของวังหงครับยิงไปจังหวะนี้ติดเซฟครับ หวดเข้าไปก็ออกครับหมดเวลา เป็นอันว่าเทศบาลตำบลหงก็ได้ไปต่อในรอบรองชนะเลิศครับเอาชนะเอเลี่ยไปสามประตูต่อศูนย์ครับยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจผู้แพ้ครับ